นมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ น้อมกราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ น้อมกราบคารวะครูทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าสมใจเพียรพ้นทุกข์ขอโอกาสมาส่งการบ้าน เรื่อง จะอายเค้าไหม เวลากินอาหารกับหมู่ญาติจ้า ป้าได้ไปร่วมงานเผาศพ ญาติที่จันทบุรีแล้วทีนี้ตอนเดินทางวันที่เดินทางไปป้าก็เตรียมอาหารของป้าไปพอ วันที่ถึงวันแรกที่ถึงงานศพก็ มีพี่น้องมา ถามว่า จะกินอะไรกินอะไรกับเขาได้ไหมนั่น อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคนก็อยู่เยอะ เขาก็หันมามองเรา เราก็บอกอ๋อกินได้ไม่เป็นไร มีอะไรก็ กินเดี๋ยวดูก่อนเขามีอะไรที่เรากินได้ป้ามีน้ำพริกไปถ้วยหนึ่ง เตรียมน้ำพริกไปประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ ก็ไปมองอาหารอาหารมีหลากหลายมากเลย ก็จะมีเป็นอาหารที่ทางจันทบุรีก็ที่เราเคยกินทั้งนั้นเลย แล้ว มันก็เฉยๆค่ะแล้วมันก็ ไม่ดูดอะค่ะไม่ได้อยากกินแล้วก็ไปเห็น น้ำพริกผักเขาเป็นน้ำพริกกะปิแล้วก็มีผักวางอยู่รอบถาดค่ะ เราก็อ้าวได้แล้วน้ำพริก เราไม่เอาเราเอาผักค่ะ ก็ได้มะเขือกับ ข้าวโพดอ่อนลวกมาค่ะเอามาจิ้มแล้วก็หันซ้ายหันขวา ไปมองเห็นกล้วยเขาเอามาวางไว้ข้างๆด้านล่างโต๊ะอะค่ะเป็นหวีๆแต่เขาไม่ได้เอาขึ้นโต๊ะแล้วก็ว่านี่ถ้าเป็นบ้านเรานี่เราจะเอาขึ้นโต๊ะวางไว้ก็เลยบอกว่า ขอกล้วยได้ไหมเขาก็บอกได้เลยได้เลยป้าก็หยิบกล้วยมานั่ง ใช้ช้อนอะตักเป็นชิ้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 นแล้วก็กับข้าวแล้วก็ผักแล้วก็น้ำพริกเรา ก็ รอดแล้วมื้อนี้แล้วก็มีคนมาถาม กินอย่างนี้เหรอ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่ะกินอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่า น้องก็เลยบอกว่าเขา ตั้ง ศีลกินงดเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตเขากินมั่งน้องก็เลยบอกอย่างนี้คนเขาก็หันมามองอะค่ะกินอย่างนี้ก็อยู่ได้เหรอ ได้ค่ะแข็งแรงดีด้วยค่ะผอมไปหน่อยนะเนี่ย ทำไมผอมจัง อย่างนี้ค่ะ ก็พอเขาหันมามองอีกอ้าวกิเลสมันก็มาไหมมอง ไม่มาค่ะครูรุก็ ล้างโลกธรรมดีจังเลยเราได้มาล้างโลกธรรมตรงนี้ เรา อายเขาไหมเนี่ยไม่อายดีสิเราได้เป็นแรงเหนี่ยวนำที่ให้เขาน่ะ กินอย่างเราเพราะเขาพี่น้องแถวนี้ทางนี้เขาก็รู้กันหมดว่าเราเป็นคนไม่แข็งแรงตั้งแต่มาอยู่ทางนี้ มีฉายาว่าพกหม้อยา พกถุงยาเหมือนตะกร้าเชี่ยนหมากเลยไปไหนก็พกถุงยาตอนนี้เรา แข็งแรงถึงเราจะผอมเราก็แข็งแรงก็ตอบเขาไปว่า ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแข็งแรงผอมแต่แข็งแรงดีกว่าแต่ก่อนจ้า ก็บอกเขาไปประมาณนี้วันที่สองก็เหมือนเดิมค่ะวันที่สองก็ไปกินข้าวร่วมกับเขากับพี่น้องมากมาย ก็ได้กินแตงโมค่ะกินข้าวกับแตงโมพี่ป้าน้าอาก็มาเหมือนเดิมอีกคนที่ยังไม่เห็น ก็ได้ประมาณนี้ค่ะครูรุ ในเรื่องการกินส่งเรื่องการกินค่ะครูรุ มันอยู่ได้ค่ะไม่อายเขาแต่เรื่องมื้อทำไม่ได้นะคะครูรุเรื่องมื้อ3มื้อหรือ2มื้อครึ่งนี่ เตลิดเปิดเปิงเป็น4มื้อ5มื้อค่ะครูรุประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเตลิดเปิดเปิงทั้งวันนับไม่ถูกเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็นมเดี๋ยวก็ผลไม้งอบงอบแงบแงบ
ไปไหนอะไปไหนป้าสมใจ
ไปจันทบุรีค่ะ
อ๋อไปกี่วัน
ไป2 วันค่ะ ไปร่วมงานศพว่า
ไอ้ที่
ญาติผู้ใหญ่เป็นพี่ของพ่อแฟนนะคะพ่อสามีค่ะ
อ๋ออันนั้นไม่มีปัญหาหรอกนะคะสถานการณ์ไม่ปกติแต่สถานการณ์อยู่ที่บ้านอะปกติดีไหมกินสองสามมื้อเหมือนเดิมไหมหรือว่าเตลิดเหมือนกัน
มันเป็นอันนี้ที่บ้านมันจะเป็นสองมื้อ สองมื้อแต่อีมื้อที่ เป็น สามมื้อค่ะคุณรู้เป็นสามมื้อมื้อแรกก็จะเป็นอย่างเหมือนเดิมตอนเช้ามาก็น้ำผักปั่นกับไอ้ของชงป้านั่นแหละ แล้วพอมื้อที่สองก็เป็นข้าวกับข้าวพอมื้อที่สามตอนเย็นก็เหมือนเดิมค่ะก็บางทีก็ข้าวต้มบางทีก็เมื่อวานก็เป็นราดหน้าน้องเรียกไปอ้าวก็ไปกับเขาหน่อย ไปเล่าเรื่องราวก็ฟังแล้วก็ไปกินแต่กินจนอิ่มเลยค่ะคุณรู้ไม่ได้กินน้อยอะค่ะ กินเยอะ กิน
เอ้ามันได้เท่านั้นแหละนะของป้าสมใจเป็นสองมื้อสามมื้อเอาป้าสมใจเป็นสองมื้อสามมื้อนี่แหละค่ะมันได้เท่านี้แหละนะคะเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้จะสองมื้อก็ได้ จะสามมื้อก็ได้ส่วนวันไปพิเศษเหมือนจันทบุรีเนี่ย จะทั้งวันก็ไม่ว่ากันแต่ให้เป็นมังสวิรัตินะคะหน้างานผิดปกติจะทั้งวันก็ได้แต่เป็นมังสวิรัติแต่หน้างานที่อยู่บ้านจะสองมื้อก็ได้จะสามมื้อก็ได้ไม่ว่ากันนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อคลายออกให้แล้วจะสองหรือสามมื้อก็ได้จับกิเลสมาส่งด้วยนะ นะคะกิเลสในมื้ออาหารนี่แหละกินอะไรแล้วรู้สึกยังไง กิเลสมีมาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจับกิเลสมาส่งนะ
ค่ะครูรู้ก็เริ่มจับแล้วแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วนะคะครูรู้ยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาน่ะ
ส่ วนกิเลส
ไม่เข้าใจก็เหมือนป้าหมวยแหละไม่รู้จะเอาอะไรมาส่งแล้วพอ กรณีป้าแอดอะค่ะป้าแอดเป็นกรณีศึกษาค่ะที่ครูรู้ให้ปัญญาว่าจับกิเลสตัวไหนตัวไหนตัวไหน อย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าใจแล้วมีเรื่องราวที่จะส่งมากมายเลยค่ะครูรู้ในมื้ออาหารจากที่ฟังครูรู้ให้ปัญญาป้าแอดอะค่ะ
เรื่องราวมากมายหยิบมาเรื่องเดียวในอาหารนี่แหละไม่ต้องไป
ค่ะ
กินสามมื้อสู้สามมื้อไม่ได้ไม่ต้องแล้วเพราะสู้สามมื้อไม่ต้องเอามาส่งแล้วเพราะเปิดให้แล้วกินสามมื้อก็ได้กินสองมื้อก็ได้ไม่ต้องมาส่งเรื่องสู้มื้ออาหารแล้วแต่ให้มาส่งเรื่องในอาหารน่ะกระบวนการกินน่ะ มันมีอะไรกิเลสตัวไหนซ่อนอยู่จับกิเลสมาส่งแล้วเมื่อจับได้แล้วสู้มันยังไงนะพอเป็นพอไปพอได้อยู่นะ
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่าเห็นทางที่ว่าจะเอากิเลสไปส่งเอาเรื่องราวหนึ่งเรื่องในมื้ออาหารนี่แหละเอาไปส่งคุรุค่ะให้มันชัดเจนแต่ก่อนมันไม่ชัดเจนกิเลสมันมากแล้วมันก็โลภมาก แล้วมันก็ใจร้อนเห็นตัวเองเยอะแยะมากมายแต่จะเอาเป็นเรื่องๆค่ะคุรุ
เอามาเถอะนะคะถ้าหยิบไม่ถูกเรื่องหรือหยิบเยอะเดี๋ยวจะบอกเองนะคะให้ได้มาส่งเอามาส่งนะคะจะได้ช่วยกันเรื่องส่งกันบ้านมีตั้งเยอะแยะอย่าให้กิเลสมันอ้างให้มาก นะคะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
พยายามเพียรนะคะจะได้เพียรพ้นทุกข์ <laughs> เอาท่านใดจะคุยด้วยหรือส่งกำลังใจเชิญเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้อง สมใจนะ สู้ไปด้วยกันนะ จับมือไป
ส่งกำลัง
ค่ะ
ด้วยกัน
ใจ
ป้าแอด
จ้า
ให้
ขอบคุณมากค่ะ
อาสมใจค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอากบ
ส่งกำลังใจป้าสม
ส่งกำลังใจให้
ส่งกำลังใจให้ป้าสมใจค่ะ
อาสมใจค่ะมาเพียรพ้นทุกข์ด้วยกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออนขอบคุณค่ะอาผาสุขก็ได้หมู่มิตรดีนี่แหละค่ะผาพ้นทุกข์
เป็นกำลังใจให้อาเปียด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใจอาสมใจด้วยค่ะ
ครับสู้ๆครับ
ค่ะ
ส่งกำลังใจป้าใจค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมากค่ะ
สู้ๆค่ะน้องสมใจเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะป้าเพนู้ส
สๆค่ะอาสมใจ
ี ขอบคุณค่ะอาผิง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะเป็นกำลังใจให้
ส่งกำลังใจให้ป้าสมใจด้วยค่ะ สู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ น้องบิวค่ะขอบคุณค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านค่ะและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอาเสน่ห์และแม่เพชรน้องใจสู้สู้สู้ไปด้วยกันกับป้านะคะ
ค่ะสู้
ครับ ขอบคุณครับ
กราบนิมนต์ท่านสมณะค่ะ
เขาบอกว่าทำให้ได้คือแก้ไขตัวเองเนาะอันตมาก็จะแก้ไขตัวเองไอ้ประเภทช้าๆเนาะต้องนับ1 ถึง 5เนาะพยายามแก้ไข พวกเรามีคำกล่าวอันหนึ่งว่าความดีมีละเอียดความเกลียดมีละก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกันแหละในปฏิบัติธรรมมันจะมีความดีมากมายที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ตั้งกันไว้ เพราะความดีมันก็คือสมมุติสัจจะสมมุติโลกนั่นเองว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะก็เพื่อที่จะนำไปสู่ การทำให้เราได้หลุดพ้นจากกิเลสนั่นแหละนะ เป็นสมมุติสัจจะแม้แต่เราบทกิเลสแล้วในเรื่องนั้นบางทีก็ต้องทรงไว้เรียกว่าธรรมะที่ทรงไว้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเป็นรูปแบบ เพราะว่านามธรรมคนไม่เห็นใช่ไหม คนไม่เห็นเขาจะเห็นเป็นรูปธรรม เช่น เราฝึกเรื่องอาหารซึ่งมีรายละเอียดเยอะมากความดีเรื่องอาหารเยอะมากที่เราต้องฝึก ตั้งแต่เรื่องมื้ออาหารลดมื้ออาหาร ตั้งแต่เรื่องการ ลดเรื่องรูปลดเรื่องรส ลดเรื่องกลิ่นลดเรื่องสัมผัสลดเรื่องเสียงเรื่องอารมณ์ต่างๆเนี่ย รายละเอียดของความดีมันเยอะมากนะแล้วแต่จะกำหนดตั้งกันขึ้นมา เช่น ฐานะบางคน ความดีของเขาคือกิน2มื้อนี่คือความดีใช่ไหม ถ้ากินเกินนี้ถือว่าไม่ดีเป็นความชั่วนะ ความชั่วระดับนี้ไม่ใช่ความชั่วหยาบไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กนะ ก็แค่เคยตั้งศีลกิน2มื้อแล้วไปกิน3มื้อนั่นแหละเขาเรียกว่าความชั่วของคนดี ไม่ใช่ความชั่วของคนเลว มันเป็นภาษากลางๆนะ คำว่าชั่วเป็นคำกลางๆถ้าคนหยาบมันก็คือชั่วหยาบลามกนะรุนแรงร้ายกาจชั่วของพวกเราคือ มันไม่สามารถทำความดีที่สูงขึ้นได้มันตกมันสอบตกอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคำว่าชั่วของแต่ละฐานะนะ ถ้าเป็นโจรมันก็ชั่วระดับหยาบใช่ไหม ถ้าเป็นพวกเรามันก็คือชั่วระดับดีระดับละเอียดเนี่ยท่านโยมก็ เป็นคนที่กำลังฝึกทำดีมันก็จะมีชั่วปนคือยังทำไม่ได้สมบูรณ์ก็สู้กันต่อไปมุ่งมั่นต่อไปอิทธิบาท อิทธิบาทคือ คุณธรรมที่จะทำให้เราต่อสู้ ทำไมต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ทำไมต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าฉันทะคือความยินดีเพราะการสู้กิเลสมันยาก มันจึงต้องเอาความยินดีนำหน้าก่อน แล้วมันจึงมีความเพียรนะถ้าเริ่มต้นด้วยอรติคือไม่ยินดีมันก็จบตั้งแต่เริ่มต้น จึงต้องมีฉันทะนำก่อนแล้วก็ทุ่มเทใส่ใจจริงจังจนได้ความจริง นะ วิมังสาคือมันได้ความจริงยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะ <laughs> โอเคเนาะเอาสาธุ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านสมณะแก่นล่าเจ้าค่ะจะพากเพียรปฏิบัติธรรมให้ตามจ้า สาธุค่ะ